สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ Android รุ่นที่น่าสนใจนะครับ มือถือรุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรราคาพิเศษนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเช็คโปรโมชั่นก่อนซื้อ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของมือถือ Samsung นะครับ ซึ่งก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ในปี 2024 สำหรับ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จอภาพของเขาก็เป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งกล้องหลังก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาถึง 13 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าถ่ายรูปดีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ส่วนชิปการประมวลผลนะครับเป็นชิปตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับชิป Samsung Exynos 1280 Octa Core ความเร็วก็ประมาณ 2.4 GHz Android เป็นเวอร์ชัน14 นะครับครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.0 โดยความจำนะครับให้แรมมา8 GB ROM หรือว่าความจุให้มา 256 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 5 มกราคมปี 2024 นับถึงตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้น ราคาเปิดตัวนะครับ 1999 บาทสำหรับสีมีให้เลือก 2 สีเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่สเปคค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับ ดูหนัง ถ่ายวิดีโอ ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ มือถือรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิม เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบราคาของร้านไหนที่สุดก็สามารถสั่งซื้อกันได้ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A25 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung นะครับจากราคาปกติ 1999 บาท สั่งซื้อวันนี้ลดราคาเหลือ 8,690 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 869 บาทต่อเดือนนะครับในส่วนของสีก็มีให้เลือก 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A25 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ ขายโดยทาง Lazada โดยตรงจากราคาปกติ 19,999 บาท ลดราคาเหลือ 9,311 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงิน ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับรวมถึงคนที่อยากจะผ่อนหรือว่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับ ซื้อร้านนี้แถมฟรีประกันหน้าจอแตกให้ด้วย จากราคาปกติ 11,990 บาท ลดราคาเหลือ 9,911 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G นะครับจากทางด้านแอป Lazada ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ราคาเริ่มต้นที่ 5,100 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 510 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย 0% แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 7,590 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 361 บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับ สั่งซื้อร้านนี้มีโค้ดลดราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 9,200 ถ้าใช้โค้ดราคาลดลงไปอีกนะครับ เหลือ 8,640 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 437 บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อน สินค้าเป็นของแท้ 100%นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่นะครับ เดือนพฤษภาคม มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่มีการลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อมือถือรุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A25 5G นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,499 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 5,499 บาท เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ถ้าเป็นโปร 849 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 7,499 บาท ทั้ง 3 โปรนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 5,499 บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาท โปร 849 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 6,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 7,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท ทั้ง 3 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 5,499 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 5,499 เมื่อท่านย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาท โปร 849 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 7,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท ทั้ง 3 โปร มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 10,999 ลดราคาเหลือ 9,999 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 6,599 นะครับ ย้ายค่ายลดอีก 1,000 เหลือ 5,599 บาท สำหรับสีมีให้เลือก 2 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับ หรือว่าถ้าสั่งออนไลน์ไม่เป็นสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A25 5G แรม 8 ROM 256 GB นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงโปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนพฤษภาคม ซื้อได้ที่ราคา 5,499 ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ถ้าย้ายค่ายลดอีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 3,999 บาทประมาณนี้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 โปรนะครับ โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 5,499 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 700 โปร 849 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 300 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 7,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 300 ทั้ง 3 โปร มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านค่าย dtac ถ้าใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ คลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งการซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็ซื้อพร้อมโปรมาให้ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลของราคาข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ง่ายๆเลย กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ